ครับนี่คือปัญหาของประเทศไทย คนสามกีบคณะราษฎรคน เสื้อส้มเสื้อแดงคุณจะคิดแบบนี้มาเพราะได้รับอิทธิพลจากปรีดีประชาธิปไตยแบบภราดรภาพ ซึ่งคุณจะต่อสู้มาร้อยปีสามร้อยปีไม่มีทางจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นความคิดแบบ ปิยบุตรธนาธรพิธาปรีดีทักษิณเนี่ยคือความคิดที่ มันเป็นประชาธิปไตย แบบภราดรภาพคือไม่เอาเจ้า แล้วคุณพยายามจะมันตรงข้ามแล้วคุณจะ พูดให้ทุกคนพาเด็กไปตายได้ เพราะนั้นคุณเล่นการเมืองคุณก็จะติดคุกไม่มีแผ่นดินอยู่นี่คือเป็นเรื่องปกติเพราะเขาตั้งข้อหาคนหนึ่งขายชาติสองกบฏสามแยกแผ่นดินสี่ อ่าก็คือฉ้อโกงห้าก็คือ อ่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคือคนเสื้อแดง วันนี้ผมอยากจะให้ <laughs> ควรจะคิดใหม่ละพวกเราต่อสู้เลือกตั้งแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ปฏิวัติมากี่ร้อยปีตั้งแต่ปรีดีเกือบถึงร้อยกว่าปีเนี่ยคุณแก้ได้ไหม และการสภาสูงสภาต่ำเนี่ยมันเป็นกฎอันนี้กฎของ หีบยานประชาธิปไตยเป็นหีบยานเพราะเขาไม่ไว้ใจในสายประชาธิปไตยแบบภราดรภาพ ประเทศไทยเนี่ย พวกเราพยายามจะต่อสู้ สอนให้เด็กอย่างเช่นเด็กธรรมศาสตร์หรือนักเรียนเยาวชนตั้งแต่สามกีบคณะราษฎรพวกคุณพยายามสอนให้เป็นประชาธิปไตยแบบภราดรภาพคือประชา ใช้อัตตา ประชาชนเป็นใหญ่ ตอนนี้การเลือกตั้งคุณก็รู้ว่า นะถ้าพูดในสภา สภาสูงสภาล่างถ้าพูดสภาล่างคุณมีแต่ ใช้ประชาธิปไตยมาหลอกชาวบ้านเป็นสัจจะปฏิรูปเอาประชาธิปไตยมาหลอกชาวบ้านตัวเองเข้าไปไปโกงไหมโกงนโยบายโกงเนี่ย ค่าตัวสสที่แต่ก่อนสามสิบล้านได้ห้าสิบล้านมาอยู่เพราะนั้นคุณต้องลงทุนในสุดคุณก็ต้องมาหาผลประโยชน์จากเนี่ยเพราะนั้นมันมีความหมายไหมประชาธิปไตยที่คุณต้องการเนี่ยประชาธิปไตยที่คุณต้องการ วันนี้ผมว่าสภาสูงวุฒิสภามันยังดีกว่า ไม่ต้องใช้งบเยอะแต่งตั้งมันมาเลยก็ได้เพราะนั้นประชาธิปไตยแบบคุณเรียกร้องมาเนี่ย มันเห็นรูปธรรมมันมีมันมีแต่นิติสงครามมีแต่ สร้างปัญหาความขัดแย้งประเทศไทยคุณอย่าลืมนะปิยบุตรคุณต้องเข้าใจหนึ่ง ประเทศไทยไม่ใช่เมืองอัตตา อัตตาคือเมืองแบบยุโรปเขาเป็นพวกอินเดียแดงพวกนี้ก็ต้องใช้ประชาชน แต่เมืองไทยมันเป็นอนัตตาเมืองไตรลักษณ์เมืองของ หีบยาน ประชาธิปไตยอยู่ภายใต้กฎราชากฎวังกฎวัดกฎแห่งกรรม นี่คือประเทศไทยเป็นแห่งเดียวของโลกเพราะนั้นคุณจะบอกว่าประชาธิปไตยจะไม่เกิดขึ้นก็เพราะจุดนี้เพราะคุณไม่เข้าใจ คุณต่อสู้พาเด็กไปตายไม่รู้เท่าไหร่ตั้งแต่หกตุลาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ละ ผมว่าควรจะเข้าใจใหม่ซะ คุณจะต่อสู้เนี่ยต่อไปคุณก็มีแผ่นดินอยู่นะ ยังไงก็ต้องโดน ติดคุกมีแผ่นดินดูเห็นไหมทุกคนหลายคนตั้ง <laughs> ท่านประวินหลายคนตั้งแต่สุรนัยหลายคนไหมอริสมันเนี่ยก็อยู่ได้ไหมทักษิณต้องติดคุกสุดท้ายคุณก็ต้องเป็น ยุบพรรคก็ต้องเป็นเงี้ย นี่คือประเทศไทยเพราะคุณไม่เข้าใจบริบทประเทศ ประเทศไทยเป็นหีบยานไม่ใช่ไม่ใช่สาย ก็ล่ะประชาธิปไตยแบบภราดรภาพ สวัสดีครับ
Cause you can make me beg for it, yeah, yeah. For your lips and love your whole body, yeah, yeah. You gon' make me scream your name, Gunny. And you gon' make me show you say your name start to Donny. Check us, oh, baby. Oh, check us, oh, body. I want your body, oh, oh, check us.